เอมอเปม แม่นบ่ คือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พอคือยึกเหือยึกยึกโลด
<laughs>
โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ
แถมเสื้อหนึ่งตัว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกลางกับพี่เป้นะคะ
ยามอง สองกระปุก
นวัตกรรมใหม่ของการไลฟ์สดขายของของป้าจำลองโอ้ยตี ขายดิบขายดีขนาดใช่บ่แม่ผู้
สองขวดค่ะ
<laughs> นวัตกรรมใหม่เลยนะแม่
ไอ้ไอ้เป้มันมาไอ้เป้มันมาบ้านแม่มันมาทำให้แม่ไม่มีสมาธิ
ซึ่งมันบ่ <laughs>
ไม่มีสมาธิขายของค่ะมาทำให้ค่อยหัวอยู่นี่นะเออ
โอ้ยขายดี <laughs>
ไม่ช่วยแล้วมาให้ค่อยพูดผิดพูดถูก
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ถือเองเนาะ
ซื้อสิบกล่องสองพันแปด
เออ นานค่ะ
แถมเสื้อหนึ่งตัว
อืม
แถมยามองตาท่านเจ้าคุณเปรม
อืม
สองขวด สองขวดนะคะอันนี้มันไม่ใช่ขวดเป็นกระปุก
ผู้
ยายจำลองเบิ่งแล้วไม่ใช่ขวดเนาะเป็นกระปุกนะอืม
แม่จะได้กับเพิ่นนี่บ่มื้อนั้นน่ะเพิ่นให้เจ้าอยู่บ่แม่
นะ กระปุกอันเด้
บ่แม่นอันยาดมนะอ๋อหั่นเด
ยาดม ยานมหอมแมง
อย่ามอง
ยาแมงกันทาผัวไปนาเมียทาอยู่บ้าน
อืม พูนน่ะนะ <laughs>
นะจ๊ะ ซื้อสิสิบกล่องสองพันแปดแถมเสื้อหนึ่งตัว แถมยาขี้ผึ้งสองกระปุกค่ะแน่ยาขี้ผึ้ง ยาขี้ผึ้งนะ อ่าชาวบ้านเฮ้าพันว่าขี้ผึ้งเนาะอ่าคนไทยเขาว่าขี้ผึ้งนะเออ
พูน
ผัวไปนาเมียทาอยู่บ้านผัวไปนาแม่งอดตอดก็เมียทาอยู่บ้านผัวก็หาย
มี
หายหรือตายแม่ หายหรือตายจากโลกนี้คือหายหายจากโลกนี้ใช่ไหม
โอ้ดู ดูสองคนนี่ค่อยว่ามีสนาสมาธิขายของเด้อ
<laughs>
มาเว่าให้ค่อยหัวนี่นะ
ก็แม่จะได้ไม่เครียด
อื ม
เออ
ไงคะ
เป็นนวัตกรรมและ
ยายยาย
อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ปูกระเทียมปูกระเทียม
<laughs>
เขียนมือสาวนี่เขียนผิดอะปูกระเทียมได้ยินเสียงหนูนาหนูนากับน้องเป้ค่ะอยู่ที่นี่ค่ะแนนแนนนี่ ค่ะแล้วก็อะไรอะชิเหรอ อืม
ไม่รู้จังไหนขายขายทุกอย่างเลยเนี่ยเอ้า
ไม่ อันนั้นนะอัน
น้องหนูนาค่ะเอาอันนี้ให้ให้เพื่อนแน่
อะไรคะคุณ
ไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่ใช่อัน
เออ
กัญชาเหรอ
ปูทินแซบนะ
ไม่ใช่
รูทีนแซ่บ
เออ ไอโปรชัวทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสินค้าของคุณแม่จำลองนะคะ
คุณแม่ค่ะวันหน้านะก่อนจะไลฟ์ปุ๊บคุณแม่เอามาตั้งไว้เลยเนี่ย
เอามาวางไว้อยู่แต่ว่า
แม่แม่แม่
อ่า
มัน
บ่แม่นคอยว่าจังซี่ แม่ เจ้าอันนี้นี่เอาอันผ้าแม่
ชายมาที่ฟีดล่ะ
เอาอัน
ชายมาที่ฟีด
หนีบอัน
ได้อยู่
เอาอันหนีบผ้านะแม่มันหนีบไว้อย่างซี่
โอ้โห
นี่ เนาะ
อันนี้บอก
เออเออหนีบไว้อย่างซ่า หนีบแม่ได้แม่เอ้ย
มาที่ฟีด
อืม
แม่ระเบิดชัวร์ไอ้นี่ล่ะ
โอ้ยทุกอย่างก็นี่ไงอันเดียวกัน
ไอ สายตาน่ะ เขาให้แม่มาปะ
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
ลูซิลิน
นี่นี่ไม่ใช่คนละอัน
ไม่ค่ะเพราะว่าแม่ต้องทำแบบนี้ให้แกเนี่ยเนี่ยต้องต้องทำแบบเนี้ยให้
โอ้ ยขายทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ย
เออ มันไม่มี
ไม่นี่นี่ไม่พี่บอกว่าเอาไม้หนีบผ้าแต่มาหนีบไว้อย่างงี้
คือทุกยี่ห้ออ่ะเวลาจะขายของจะให้แม่ช่วยขายอ่ะ
แม่ <laughs> แม่ต้องหนีบไว้อย่างสิ
ต้อง ต้องทำแบบนี้นะมาให้แม่บอกเขา
เอออันแบบนั้นนะเรายกขึ้นมาอยู่หนูนา
อืม อืม
นี่ยายอยากให้เขาทำแบบนี้ให้ อันนี้มันนี่ นี่ มันเปียกถูกน้ำก็ แน่
ค่ะนี่แหละคืออันนา
นี่นะคุณเจ๊คะ
วิธีการขายของของป้าจำลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ๊ค่ะ เจ๊แหม่มค่ะ
โอ้
เจ๊แหม่มคนสวยค่ะ
โอ้
ช่องอ่าบริษัทมาริพิษนะให้ทำแบบนี้ให้ยายเด้อ
ก็คือ
แม่ให้ทำแบบนี้ให้ยายค่ะนี่ เป็นกระดาษแข็งๆถูกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่พึบ แต่ว่าถูกน้ำเนี่ยนี่นะจ๊ะนี่คุณแหม่มคะ
โอ้เด้อ ขายของดีคล่องขนาดเด้อหญิงแม่ค่อยนะ
บอกด้วยค่ะ อันนี้นะ
ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ